สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ประชุมวงสองนะครับ ก่อนที่เราจะออกงานนะครับ ประชุมหาจุดบกพร่อง ทีมงานเราก็มานั่งรอนะครับ จะเป็นน้องๆแดนเซอร์ หมอร้องหมอลำ อืม นาโนก็มานะครับ นางเอกสาวดาวรุ่งเต็มทีมงานครับ งานงานวันที่เท่าไหร่ห้าธันวาได้ไหมอ่ะ
ห้าธันวาเราไป
โอ้
on tour
ว้า
เสียดายเนาะ ก็เลยบ่ว่าเดี๋ยวให้เพิ่นหามื้อใหม่ก่อน เพิ่นอยากไปจัดงานอิหยังซั้นล่ะห้าธันวาใส่ใส่งานแหม
อืม
หมู่คู่ที่อั่น
สรุปแล้วไม่ได้
ไม่ได้
โอ้เสียดายดิ
มื้อมันตรงกันเนาะ
อืม เอาบ่ได้เฮ็ดหยังง่ายเด้
พระเอกเงินล้าน
นั่งนั่งบ่ได้ โอ้
ลงกันแล้วอีเรื่องยังเตี๋ยๆสมัยเนาะ
เออ อันนั้นเขาใครลงมา
หนูจะเอาลงหนูหนูถ่ายไว้เหมือนลืมลงกำลังสิเอาลงนี่ล่ะ
บ่บ่หยังดอก เรามันบ่สำคัญดอก
บ่
พู้นเขาสิลงปิดวงก็ได้ตั่ว บ่สำคัญดอก
เอาลงทีหลังหมู่คนก็เบิ่งหลาย
สะออนพระเอกใหญ่บ่
พระเอกเงินล้านแล้วเนาะ
พระเอกเงินล้านเอายาดมไหม เอายาดมไหมว่าซี้น้องๆกำลังมานะครับ นาโนไปถ่ายคลิปให้แหน่
ฮะ
นาโนไปถ่ายคลิปให้แหน่
คิดได้
คลิปถ่ายเล็กหน่อยนี่เอาเออถ่ายไปถ่ายกล้องสวยไหม
อุ๊ยกล่องคืองามไหมกล้องสวยมาก ตอนนี้นะคะ เรามีประชุม สวัสดีครับเต้
ดีครับเจ
วันนี้เพิ่นหิวข้าวแห้งด่วนแม่นบ่
ปกติ
เอิ้นมาด่วนๆนี่คุณผู้จัดการเพิ่น
ด่วน เอา ฝากแหน่
เอา
ตุลาพฤศจิกานะคะงาน
กำลังสิลงคลิปพระเอกเงินล้านเด้
แต่ว่าธันวายี่สิบงานแล้วธันวาสิยี่สิบงาน
เดี๋ยวให้ถ่ายอันเอออ๋อกล้องสิไออันนี้ถ่ายจาก iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะคะเฮ้ย
ไม่ ของใครคะ
ของพ่อการใช้เอาช่องพ่อการใช้นี่
ของพ่อการ
ผู้ติดตามมากกว่าห้าแสน
นี
เอาทักทายหน่อยเร็ว
่
เค็มเหรอ
ๆฮะ
เค็มเหรอ
เคม
อันนี้ช่องหลักค่ะ
ยึดแล้วไหม
เกลือเค็มเลย
ช่องหลัก
ยึดแล้วใช่ไหม
ยึดแล้ว
ตื่นที่ล่ะตื่น
ตกใจน้องสาว สวัสดีจ้าเต้งเออนี่เห็นไหม น้องๆนะคะ มาทุกแผนกทุกฝ่ายเลยนะคะ สวัสดีช่องพ่อกานต์ชัยหน่อยเร็วลูก ช่องผู้จัดการกานต์ชัยนะคะ อุ้ยคือแต่งหน้ามาเต็มจัง <laughs> แต่งหน้ามาซ้อมบ่ลูก จ้าเอ๋ เป็นคนสวยๆหน่อยเวทีตอนนี้ วันนี้เรามีประชุมนะคะ โอ้ยเบิ่งกัน ใส่เข้ามาถ่ายคลิปให้เดียวเพิ่นสินวด
แม่นก็ปวดแขน
เอาเพิ่นปวดแขนเพิ่นเลยใส่เข้าไป
เอาว่าเป็นโทรศัพท์นาโนมันบ่
บ่แม่น
สิบเจ็ด Pro Max ก็สิ
อืมวาสนาได้ใบของเพิ่นเพิ่นใส่ <laughs> อาจารย์มาแล้ว
ไล่ๆ ข่อยทีมงานเขามื้ออื่นตอนแลงเด้ ตั้งฮ้าน
เบื้องหลังคนที่ทำกราฟิกสวยๆนะครับ เบื้องหลังความสวยงามต่างๆ นี่ทั้งสองวงเลย อาจารย์ภพนะคะ สุดยอดอีหลีค่ะนี่ได้อาจารย์เจมส์
เจ้าไป เบิ่งนำเขาแหน่เด้อ
อันนี้คือคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะคะ
ฮะ
อยู่นำกันมันไม่ได้จัดปีที่สองมันยังไม่ได้ลงตัวหรอกปีแรกปีสองปีสามมันต้อง
นางเอกดังนะเนี่ย
หลังปีสามไปอีก อย่าลืมอย่าลืมค่ะ
กล่องสวยสวย ไอโฟน สิบเจ็ด กล่องสวยบักคักไปซื้อมาใส่เด้อ
อันนี้ก็ครับ
ไอโฟน สิบเจ็ดไหม อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฮัลโหลครับพี่นาโนอยู่ไหนพี่นาโนอยู่ไหนครับพี่นาโน
นี่เป็นได้ของขวัญวันเก
อะไรนะครับ โอ้ยสิวัสดีครับสวัสดีครับเอามาแล้วเหรอครับ
ด นี่ อะไร
มาเหรอครับมาเหรอ
ได้ของขวัญวันเกิด
ไม่ได้ไม่ได้จะอวดเลย
เป็น
ไม่ได้อวดไม่ได้อวดนะครับ
นะ
ขอดูได้ไหมล่ะ
อุ้ย ไอโฟนสิบเจ็ด
อุ้ย
ไอโฟน สิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ดนะ
วาสนาได้จับนะคะ
ถ่ายรูปลงไปเครื่องนี้ถ่ายจาก ไอโฟนสิบเจ็ด
ไอโฟนสิบเจ็ด Pro Max
เออ นี่เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวไปกันกล่องมั่ว เออกล่องมั่ว
ของขวัญวันเกิดน้องนัท
ขอบคุณของขวัญวันเกิดล่วงหน้าจากแม่ฮักครับ
โอ้ยเห็นไหมล่ะ ทำดีต้องได้ดีเนาะน้องนัทเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะเราแอบแปะ
เต้นจนจะว่าเมื่อครับ
เต้นจนเมื่อกระแสดีมากกระแสแบบเต้นแม่แบบ คนแบบป้าบ่คิดว่าจะเต้นอืม
ส้มคือไม่เคยเห็นนางเต้นไงมีปีนี้แหละเคยเห็น
<laughs> ดีดีจะไม่เคยเต้น
แต่ไม่นะเต้นบ่เป็น
แล้วหุ่นดี
แต่ว่าเต้นบ่เป็น
รูปร่างดีหน้าตาดีแบบ
เคยเห็นแต่มันแบบว่า
ลีลาดี
เคยจะเต้นหนาห้านเต้
ฟ้อนช่วงวัฒนธรรมอันที่จริงห้ามจริงยังเป็นสี่
เออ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 อุ้ยน้องแก้มก็ได้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เหรอ โอ้ยได้กล่องอะไร
<laughs> นี่ไงกล้าแก่เหรอแทบช็อก
กล่อง เซอร์ไพรส์
อย่าไปถ่ายกล่องไปรษณีย์มันจะมอง
ฮะ เนี่ยก็
มันบ่อยถ่ายกล่องไปรษณีย์
เอาติไม่ไทยเจ้
มันจะมองเขาโอ้โห แล้วว่าแล้วแปลกมากๆเลยคือ ว่าอยู่มัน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 เขา
มันไม่
ให้ดู
ดูอะไรเนาะ เออไทยผู้ว่าอะไรมานะ เออไทยแหละ ถ่ายแล้ว
แย่งซีนมาก
ฉันเห็นแล้ว
สวัสดีคร
สัมัผัสพระเอกดังนะพระเอกโควิด
บ
ได้มาอะไรไปกี่แสนวันนั้น
โอ้ยสาธุก่อนครับ ยังเปิดรับสมัครอยู่เด้อครับแม่ๆนะครับหมอตำ
ต้องไปแก้บนเด้
เอามาอีกแล้วกล่องหนึง
ต้องไปแก้บนเพราะว่า
เปิด
ได้มาลายแสนหรือเปล่า
โอ้ย สาธุก่อนนะครับ
ไปขอพระพิฆเนศทั้งหนาเด้อ
อยาก
ขออะไรก็ได้พระพิฆเนศ
ผมอยากจับสิมีโอกาสได้จับคือจั่งเพิ่นบ่ล่ะครับเงินแสนมาลัยเงินแสนครับอยากอยากอยากจับ
เนี่ยพระเอกพีทก็ได้แสนมา
อยากอยากได้คือจั่งอ้ายนะครับ ฝากแหน่เด้อครับเด้อแม่ๆครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับแล้วก็พี่พีทครับพระเอกใหม่ พี่พีทแล้วก็
ฤดูกาลนี้ไปด้วยกันใช่ไหม
บักหลาโกวิทครับแม่ๆครับฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะครับเด้อ
เที่ยวพระราชินีไทยนักดนตรี ถ้าเอ๋ สวัสดีค่ะ อุ้ย เป็นไงบ้างคะ กำลังขายงานหายอยู่งานกำลังเข้ามาเรื่อยๆบรรยากาศในห้องประชุมนะคะ กล้องสวยมากเลยอ่ะ งงมากไม่ใช่ฟิลเตอร์ก็สวย ป้าเป็นแห่งงาม เป็นดาว ทุกฝ่ายกำลังพร้อมแล้วนะคะ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ